สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เจอเจอรถสวยอีกหนึ่งคันสำหรับสาวกสี่ประตูของเราเข้ามานะคะ ไม่กี่คันแล้วบอกเลยว่ารถที่นี่มาไวไปไวสำหรับ Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว E สี่ ประตูยกสูงนะคะ จัดมาเลยกับคันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นบอกเลยใช้งานไม่เยอะนะคันนี้ ราคาดี ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ใครกำลังมองหารถใช้งาน ผ่อน เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองในเรทฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่มีเครดิตนะคะ ไม่มีปัญหาในเรื่องของเครดิตแบ็คลิสต์ติดแบ็คลิสต์หรือติดบูโรนะคะ สามารถอนุมัติรับรถภายใน สาม ชั่วโมงได้นะคะ ไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอน กับคันนี้สภาพโคตรดี สภาพโคตรสวย สภาพโคตรว้าว สองจุดสี่ ตัว E เกียร์ออโต้บอกเลยสภาพสวยมากๆ นี่คือสภาพแรกรับเข้าค่ะ คันนี้นะคะ บอกเลยว่าว้าวสุดนะคะ นี่ นี่เรามาอัปเดตให้เห็นในส่วนของสภาพแรกเข้าค่ะ ดูภายในค่ะ คุมโทนด้วยสีดำนะคะ ด้านล่างสีดำ ด้านบนสีเบจนะคะ บอกเลยว่า two-tone สวยมากๆ สำหรับตัวนี้เกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัยสามก้าน multifunction ใครอยากได้รถสวยสภาพดีสภาพว้าว ตัวเบาะเบาะผ้าจากโรงงานค่ะ คันนี้สีดำไม่มีฉีกไม่มีขาดแน่นอนนะคะ ทุกอย่างในระบบนะคะของตัวรถนะคะ ระบบปรับไฟฟ้าแล้วทั้งหมดนะคะ ในส่วนของตัวกระจกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ แล้วเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ แครี่บอยใช้งานได้ปกติลงเล่มให้เรียบร้อยสภาพสวยสภาพว้าวตัวยกสูง ด้านหลังนะคะ มีกล้องถอยมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยคันนี้ ใครอยากได้นะคะ ดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยค่ะ มาเลยค่ะ ใครที่กำลังหารถสี่ประตูไว้ใช้งานนะคะ จัดมาเลยกับคันนี้ Revo นะคะ สองจุดสี่ ตัว E ปี สองพันยี่สิบ บอกเลยว่าสภาพแรกเข้าโคตรสวย รถที่นี่เกรด A อยู่แล้วนะ ใครสนใจกำลังมองหารถใช้งานค่ะ เจอเจอได้เลยนะคะ หาเซลล์อยู่ได้เลย ช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะ สามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือใครที่ต้องการจะเข้ามา test drive นะคะ อยู่ใกล้ๆนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆต้องการเข้ามาชมรถนะคะ จัดมาเลยนะคะ มาหาอิ๋วได้เลยกับที่หน้าถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ มีนบุรีกรุงเทพ มาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลย ติดต่อหาอิ๋วเบอร์นี้ได้เลยค่ะ ทวนเบอร์ให้อีกครั้ง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ เบอร์นี้สามารถทักแชทหรือ add ไลน์นะคะ ใช้เป็นเบอร์เดียวกันได้เลยนะคะ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดค่ะจัดมาเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะคะทำสัญญาได้ทุกจังหวัดเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ลูกค้าท่านใดที่นะคะบอกว่าโหรถที่นี่เป็นยังไงบ้างสวยไหม ถ้าตรวจพบว่านะคะมีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำนะนำมาเลยค่ะ ซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะนำมาจอดเลยนะคะ เพราะที่นี่การันตีเรื่องรถสวยอยู่แล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยากได้รถใช้งานคันนี้ขอให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตนะคะ สภาพแรกเข้านะคะ มาให้ชมกันว่ารถที่นี่รับเข้ามาสภาพเป็นยังไง เริ่มต้นจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ในส่วนของด้านตัวไฟนะคะ เบ้าไฟนะคะ เบ้าไฟแท้ๆเลยนะคะ จากโตโยต้าเลยคันนี้ค่ะ พี่ขาไม่ได้มียกไม่มีไม่ได้มีเปลี่ยนนะคะ ยังใสยังเนียนยังกริบในตัวหลอดเป็นหลอดแบบซีนอนนะคะคันนี้แล้วก็ไฟลงไฟเลี้ยวใช้งานได้ปกติไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ไม่มีคราบไอน้ำนะคะ ไม่มีคราบของเหลวนะคะ ไม่ไม่มีแบบว่าเห็นไหมนี่คือยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ให้เห็นกันเร็วๆชัดๆอย่างนี้เลยนี่ ในส่วนของตัวฝากระโปรงในส่วนของตัวเหลี่ยมตัวสีตัวคมค่ะชัดนะนะคะไม่มีรอยลักยิ้มให้เห็นกันรอบคันไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวหลังคาบอกเลยไม่มียุบมาแน่นอนนะคะคันนี้นี่ปราศจากเลยโครงสร้างเดิมมากๆไฟตัดหมอกติดมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะอันนี้อันนี้นะคะสเปคนี้มีไฟตัดหมอกให้มาจากโรงงานแล้วนะคะเดิมทั้งคัน รอยลักยิ้มรอยบุบรอยเบี้ยวนี่คือยังไม่ได้เก็บงานนะคะย้ำว่ายังไม่ได้เก็บงานด้านหน้าค่ะสำหรับตัวหน้าหล่อของเราแผงกระจังหน้านะคะตัวแผงรังผึ้งนะตัวแผงรังผึ้งไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีฉีกไม่มีร้าวนะคะรอยสะเก็ดหินแทบจะไม่มีคันนี้รถหน่วยงานนะคะเป็นรถหน่วยงานค่ะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดไม่ต้องห่วงเรื่องระยะนะคะไม่ต้องห่วงเลยว่าคันนี้นะคะมี story ไหมมี story แน่นอนค่ะมีที่มาที่ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นรถสวยสภาพดีต้องที่นี่เลยนะคะไฟท้ายไฟหน้านะคะไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวคราบไอน้ำไม่มีเลยนะคะบอกเลยว่าสวยมากๆทุกอย่างใช้งานได้ปกติตามตามเอ่อ ตามฟังก์ชันนะคะที่ตัวรถให้มาเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านข้าง ด้านข้างค่ะรอยต่อระหว่างกันชนแนบชิดเลยนะคะคันนี้แนบชิดสนิทกันเลยนะคะไม่มีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีดุ้งไม่มีอ้านะคะตัวซุ้มล้อค่ะ เห็นไหม ไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวไม่มีหักค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวนะคะล้อตัวยางนะคะด้านล่างนะคะเห็นไหมคะนี่ด้านล่างในตัวของตัวโช้คนะคะตัวโช้คนะคะไม่มีคราบของเหลวนะคะไหลเยิ้มเลยตัวยาง คันนี้นะคะไม่ต้องห่วงเลยตัวยางค่ะยางของเรานะถ้ามีการเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะเราเปลี่ยนให้เลยสี่เส้นนะคะตัวยางยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะได้ยางขอบสิบเจ็ดนะคะสองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ดตัวแม็กนะคะตัวแม็กแม็กแท้จากโรงงานนะคะ ไม่เห็นรอยเนี่ยขนาดสภาพแรกเข้าไม่มีรอยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะรอยเบียดฟุตบาทไม่มีเลยนะคะซุ้มล้อนะคะไม่ขยับไม่ไม่หัวน็อตเนี่ยไม่ขยับเลยต้องขอประทานอภัยนะคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพบอกเลยว่าไม่ได้ปรับไม่ได้อะไรเลยว้าวมากๆกระจกมองข้างนะคะกระจกมองข้างนะคะปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะคะคันนี้ใช้ปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะปรับซ้ายปรับขวาแล้วก็พับกระจกไฟฟ้านะคะคันนี้ บันไดข้างกลับข้างค่ะไม่บุบไม่เบี้ยวนะคะไม่บิดไม่หักนะคะเพราะฉะนั้นสบายใจได้คันนี้ไม่มีชนหนักมาแน่นอนกุญแจค่ะได้กุญแจแบบรีโมทนะคะกดแบบนี้ได้เลยนะคะปลดล็อกได้เลยนะคะพี่ๆค่ะมานี่กระจกก็กระจกบานแท้ของโตโยต้าโลโก้ยังอยู่ครบๆเลยนะคะในส่วนของตัวแผงประตูค่ะ แผงประตูด้านอ่าคนขับนะคะแผงประตูด้านคนขับนะคะ เห็นไหมคะหัวน็อตเนี่ยไม่ขยับให้ดูกันแบบเรียวๆนี่คือยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ขอประทานอภัยนะ ตัวฟิล์มติดมาให้ใช้งานได้ปกติเลยใช้งานได้ยาวๆนะคะ ฟิล์มจัดลามิน่าให้คันนี้นะคะเอ่อโตโยต้าบานแท้เลยตัวกระจกไม่มีเปลี่ยนแน่นอนสวยมากนะคะ แผงประตูนะคะควบคุมในส่วนของตัวกระจักเอ่อกระจกค่ะปรับซ้ายปรับขวานะคะพับกระจกไฟฟ้านะคะ ล็อกปลดล็อกนะคะ ปรับขึ้นลงสี่สี่บานได้เรียบร้อยเลยคันนี้สวยมากนะคะรถที่เนี่ยนะคะยังจะต้องมีการนะคะสปาให้นะคะสปาในส่วนของตัวเบาะนะคะ เก็บสีเก็บงานให้รายละเอียดนะคะทำให้เรียบร้อยเนาะไม่มีการบวกราคาเพิ่มแต่อย่างใดราคานี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน กว่าบาทจัดมาเลยคันนี้นะคะพวงมาลัยสามก้านมัลติฟังก์ชันได้แท้เลยจากโรงงานค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะค่ะ ตัวเบาะยังปรับแมนนวลอยู่นะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำเลยนะคะ มาจากโรงงานเห็นไหมสังเกตไหมคะว่าเราอ่ะสามารถนะคะอัปเดตในส่วนของตัวรถที่แลกรับเข้ามานะคะ เครื่องเสียงนะคะ การใช้งานนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เกียร์ออโต้มาจากโรงงานนะคะ มีปุ่ม power มีปุ่มอ่าอ่า speed ให้นะคะ มีปุ่ม eco ให้เสาตรงกลาง หัวน็อตไม่ขยับเห็นไหมสติกเกอร์คำเตือนค่ะอยู่ครบทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเนาะนี่เสาเสา เอ ให้เห็นกันชัดอย่างนี้เลย ซูมเข้ามาใกล้ๆค่ะ ให้เห็นในตัวสีของตัวน็อตเลยนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถด้านบนอ้อมขึ้นมาอย่างนี้ นี่ ดึงได้เลยนี่ซิลิโคนดึงไม่ออกเลยนะคะ ไม่ได้จกตานะคันนี้บอกเลยไม่มีการดึงมาแน่นอน ไม่มีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะพลิกคว่ำทำสีมาแน่นอนค่ะ ให้เห็นชัดๆนะคะ สภาพตัวรถนี่นะคะ มุมอย่างนี้ให้เห็นเลยค่ะ อ่าแล้วก็เข้ามาในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ สภาพภายนอกโดยรวมอ่ะอีว่าสวยนะคะ ค่อนข้างที่จะสวยเลยคันนี้ใครได้ไปนะ ได้รถที่ค่อนข้างที่จะเดิมมากๆนะคะ เดิมมากๆ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะคะ รถคันนี้มี story ค่ะ เช็คที่มาที่ไปได้นะคะ ด้านหลังกว้างขวางค่ะผู้โดยสารไม่ต้องห่วงนะคะ มีเบาะตรงกลางให้ตรงนี้นี่มีเบาะตรงกลางตรงนี้สามารถดึงออกมาได้นะคะ วางแก้วน้ำนะคะ นี่สวยอยู่นะคะ ใครได้ไปถือว่าโอเคเลย ถือว่าได้รถดีมากๆเลยแหละ ได้รถดีมากๆ ต้องขอประทานอภัยนะ เพราะว่าขยับรถออกไม่ได้เนาะ รถเรามันแน่นมากๆ ก็เลยต้องถ่ายในซอกสักนิดหนึ่ง ถ้านะคะสนใจคันนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ต้องการสอบถามรายละเอียดนะคะ ช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ อ่ะ ด้านท้ายฝาท้ายค่ะ เห็นไหมคะ สติกเกอร์จัดมาให้ อันนี้จากโรงงานค่ะ Prerunner ตรงรุ่นนะคะ แปลว่ายกสูงนะคะ ตรงรุ่นเลยนะคะ ด้านหลังในส่วนของกันชนท้ายค่ะนะคะ ติดมาให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้ออกมาจากโรงงานเลย ไฟด้านท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวค่ะ ไฟเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวอักษรโลโก้อยู่ครบค่ะ ตัว E นะคะ สเปครุ่น E ตรงรุ่นเลย ไฟเบรกใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟเบรกใช้งานได้ปกติ ขอโทษทีนะคะ คันนี้ไม่มีกล้องหลังเนาะ โทษที โทษทีนะ อ่ะ เอาอย่างนี้ อ่ะ อ่าชดเชยการผิดพลาดนะคะ ถ้าจบคันนี้เดี๋ยวแถมให้นะคะ แถมกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ แถมกล้องมองหลังให้จัดมาให้เลย ไม่ต้องห่วงเลยจัดมาให้น้ำมันด้วย น้ำมันให้เต็มถัง แถมกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ใครอยากได้นะคะ จัดมานะคะ ดูแลดูแลกันเต็มที่เลย แล้วก็ตัวยางเปลี่ยนให้ใหม่เลยสี่เส้นอ่ะเปลี่ยนยางให้สี่เส้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้นะคะ ใครไวใครทันใครได้สเปคสี่ประตูออโต้ที่เป็น Revo ยกสูงไม่ได้มีเยอะนะคะ ไม่ได้มีเยอะนะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อในส่วนของตัวกระบะ เราไม่ได้มีแค่สี่ประตูยกสูง เรามีทั้งในส่วนของตัวเตี้ยนะคะ ทั้งแคปนะคะ แล้วก็ทั้งแบรนด์อื่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นที่กำลังตามหาอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ หรือพี่ๆท่านใดที่มองหาอยู่ไม่ชอบยกสูงไม่อยากได้สี่ประตูอยากได้แคปก็มีนะคะ อยากได้แคปก็มีอยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนลองติดตามเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ หรือถ้าไม่ชอบนะคะ ในส่วนของตัวกระบะนะคะ เห็นไหมคะรอบๆนะคะ เรามีทั้งรถเก๋งนะคะ มีทั้ง เอส ยู วี พี พี วี มีให้เห็นหมดเลย เพราะฉะนั้นรถสวยสภาพดีต้องที่นี่นะคะ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นตั้งแต่เรท สี่พัน ขึ้นไปสำหรับลูกค้านะคะในเรทฟรีดาวน์นะคะคันนี้บอกเลยว่าว้าวมากๆเดี๋ยวมาชมในส่วนของสภาพด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะมาต่อในส่วนของนะคะด้านหน้าสภาพห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าสตาร์ทเสียงให้ได้ยินกันแบบนี้เลยสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ได้ฟังเสียงกันแบบนี้เลยค่ะพี่ๆหานี่นะคะ เข้ามาดูใกล้ๆค่ะต้องขออภัยนะคะคันนี้ยังไม่ได้โดนน้ำเลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างเข้ามาจอดใหม่ๆสดๆร้อนๆนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆตัวคานไม่มีตัดไม่มีแต่งนะคะ ทุกอย่างเดิมสภาพเดิมมากๆนะคะ หัวน็อตไม่ขยับคันนี้ไม่มีเข้าข้างมาแน่นอน อาจจะมีฝุ่นนะคะ ต้องขอประทานอภัยเนาะฝากระโปรงค่ะโลโก้โตโยต้าอยู่ครบแผ่นกันความร้อนเต็มแผ่นไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนี่สติกเกอร์คำเตือนอยู่ครบค่ะคันนี้เสียงเงียบนะคะ ถือว่าเสียงเงียบมากๆนะคะ เครื่องไม่มีสั่นไม่มีไหวเลยนะคะพี่ๆนะคะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะคะ ในตัวของของเหลวนะคะ จัดการให้นะคะ ดูแลให้เนาะแผ่นเพจนะคะ ไม่มีหลุดไม่มีลอกนะคะ แผ่นแท้แน่นอนคันนี้สบายใจได้ ฝากระโปรงเม็ดอาร์คอยู่ครบค่ะ ตัวเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์แท้ๆโตโยต้าค่ะ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ เพราะฉะนั้นใครที่มองหารถสวยสภาพดีใช้งานคันนี้นะคะ ใครทันใครไวใครได้ ขอให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ ซื้อรถทั้งทีนะคะ ต้องซื้อดีๆนะคะ เราใช้งานอีก ห้า ปี สิบ ปีเป็นอย่างน้อย ห้า ปีละอย่างน้อยอ่ะต้องซื้อดีๆนะคะ ซื้อไปซ่อมไปเสียใจอันนี้ไม่โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยสภาพดีอยากได้รถเกรด เอ ค่ะ ติดต่อหาอยู่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทุกจังหวัดสามารถทำสัญญาได้นะคะ ฟรีดาวน์ได้ออกได้ทุกอาชีพนะคะ รายได้นะคะ ในแต่ละคันเนาะขอแบบรายได้ standard หนึ่งหมื่น ขึ้นไปผ่อนเริ่มต้นได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหน นะคะ ถ้าเป็นรถเก๋งนะคะ ผ่อนเริ่มต้นได้ที่ สี่พัน กว่าบาทรายได้ขอ หมื่น ขึ้นไปสำหรับคันนี้นะคะ ขอรายได้นะคะเอาแบบตีกลมๆเลยสัก สองหมื่น ขึ้น ซื้อท่านเดียวไม่ต้องค้ำจบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นชอบคันนี้แล้วนะคะ รบกวนนะคะ พี่ๆขากดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้อิ๋วหน่อยนะคะ เพื่อไปให้ผ่านรถสวยเกรด เอ ที่อิ๋วอัปเดตให้ฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นในเรทแค่หลักพันเท่านั้นสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ